สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ imx เหรียญ DOT นะครับ แล้วก็เหรียญ KUB นะครับ ก็มาเริ่มกันที่เหรียญ KUB กันก่อนเลยนะครับ เหรียญ KUB ที่ผมพูดบ่อยในช่วงเวลานี้นะครับ ก็คือผมมองว่าในช่วง ตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมามีการเทลงมาดูจากฐานนะครับ พอไล่ฐานดูแล้วครับก็คือ มันเริ่มหมดแล้วนะครับ เท่ากับว่าการเทลงมาเนี่ยดูเริ่มจะไม่มีแรงขายแล้วนะครับก็จะมีการซื้อขึ้นมาเรื่อยๆเล็กๆนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า มองว่ายังเจอแนวต้านสำคัญอยู่แถว 368 เล็กน้อยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ KUB นะครับ ตั้งตัวดีมากนะครับ มีการเก็บของนะครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ที่ผมมองว่า KUB จะเก็บของลงมานะครับ ผมมีโอกาสได้ดู หลายๆนาทีอยู่นะครับ เกือบชั่วโมงมาดูเหรียญนี้มานะครับ ดูแล้วดูอีกเนาะเพื่อ ทำการบ้านนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ก็คือมองว่า 296 อาจจะมีโอกาสได้นะครับ เป็นไม้สุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าถ้าใครที่ถือยาวนะครับ ในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต่ำแล้วนะครับ เมื่อมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 368 นะครับ จะมีโอกาสที่วิ่งยาวนะครับ แถว 456 เลยนะครับสำหรับเหรียญ KUB เนาะ ถามว่าทำไมมันวิ่งยาวนะครับ ก็คือในจุดเก็บของณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะครับ ที่เก็บแล้วไม่ยอมขึ้นไปในฐานเดิมที่เขาดอยกันนะครับเนี่ย ก็คือเหมือน KUB กำลังเก็บของแล้วรู้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดในโซนเนี้ยถ้าพร้อมขึ้นตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นได้เลยนะครับเนี่ย คือใหญ่กว่ากันเยอะนะครับใจใหญ่กว่าตับนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็คือรอไปก่อนสำหรับ KUB นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญที่ผมมองว่าณเวลานี้น่าจะไม่หลุดนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดแล้ว มาเจอฐานเล็กๆ ตรงนี้เยอะแยะนะครับเนี่ย แถวข้างล่างเนี่ยนะครับ ถามว่ามีโอกาสหลุดไหมนะครับ ถ้าเกิด BTC เทลงมาด้วยครับ จะมีผลอะไรหนักๆไหมนะครับ ก็ต้องมารอดูที่ 296 เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ใครที่รับแถว 310 นะครับ ถ้าต่ำกว่า 310 ให้อัด ให้เทขายออกไปก่อนนะครับ ก็ไปรอที่ 296 แล้วรับออเดอร์มาอีกทีนึงเนาะถ้าต่ำกว่า 296 เราไม่ต้องไปลุ้นแล้วนะครับ หลุดก็คือหลุดเลยนะครับ ขายไปก่อนนะครับ ขายไปแถว 296 ไปก่อน แต่ถ้าไม่หลุดจะกลายเป็นต้นน้ำเล็กๆไปเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้า 456 เป็น 100% ใหญ่นะครับเนี่ย จุดนี้เป็น 0% นะครับ เรายังอยู่ในจุดต้นน้ำเล็กๆเลยนะครับเนี่ย ถามว่าเรามาซื้อตอนนี้ทันไหมถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนนะครับ นั่นเองนะครับ ก็คือ ถ้าอยู่ในตลาด ทุกกราฟไม่ได้นะครับเราจะไม่รอต่ำสุดสูงสุดไม่ได้นะครับ เราต้องหาจุดเข้าให้ได้นั่นเองนะครับก็คือการอยู่กับตลาดหุ้นให้ได้เนาะ สำหรับเหรียญครับเนี่ยผมมองว่า บั้นปลายระยะยาวยังคงร้อนแรงครับยังคงรอเราอยู่นั่นแหละ ก็คือตอนเนี้ย ก็ยังไม่มีเหรียญไหนที่มันจะโผล่ขึ้นไปได้เนาะถ้าครับไปได้ก็สุดยอดนะครับก็คือเรามองโดยภาพรวมนะครับคือการเก็บของอยู่นั่นเองนะครับเนี่ย การเก็บของนะครับข้างบนนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยไม่มีอะไรละ ก็ให้เก็บของสักระยะเดี๋ยวพร้อมขึ้นก็ครับจะมีการขึ้นแรงๆนะ ผมก็มองว่ามันเก็บของมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนี่ยเพียงพอนะครับเพียงพอดูจากแท่งเขียวนะ น่าจะเพียงพอเนาะอาจจะขึ้นได้ในเร็วๆนี้แหละสำหรับเหรียญครับนะครับ ไปดูเหรียญ IMX ก่อนเลยนะครับ IMX ผมก็ไปดูในตลาดของหัวบิหรือเปล่านะครับหัวบินะครับ หัวบินะครับมาดูกราฟกันนะครับมาดูกราฟกัน ถือว่าลงมาเยอะพอสมควรนะครับลงมาเยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ลงมาเยอะพอสมควรนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนาะ 0.1 ละกันนะครับ 0.1 ละกันนะครับ 0.1 ละกันตอนนี้ถือว่าเป็นเหมือนต้นน้ำไปละ ก็คือลงมาเรื่อยๆนะครับถามว่าลงตาม Bitcoin ไหมอาจมีส่วนนะครับเพราะว่าไปคู่แพรอะไรมาเยอะด้วยนะครับ มีคู่แพรหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอตรวจดูก่อน IMX ถ้าไม่มีนี่อาจจะลงไม่เยอะนะครับ มีอยู่นะครับสำหรับ IMX BTC นะครับอาจจะมีผลกระทบลงมานิดนึงนะครับก็ ที่เห็นต่ำกว่าราคา 2.4 นะครับที่ผมบอกเนาะก็ ไล่เก็บไปก็แล้วกันนะครับก็คือเป็นเหรียญที่ออมยาวไว้ก่อนเนาะผมดูว่า ถือว่า ลงมาเยอะพอสมควรนะครับก็ถึงเวลาถ้าขึ้นไปในการเก็งกำไรระยะยาวนะครับ ก็แถวแถว 7.7 เงี้ยก็ปล่อยได้นะครับก็คือถือว่าเก็บยาวแล้วกันถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเก็บยาวนะครับใครที่ เครื่องร้อนนะครับไม่เหมาะกับเหรียญนี้หรอกนะครับ เก็บยาวก็ IMX นะครับก็พยายามทำกราฟให้นะที่จริงผมก็ไม่รู้จักเหรียญนี้หรอกนะครับก็ทำกราฟไปในกลุ่มนั่นแหละพูดคุยกันไปพูดคุยกันมา คนที่มาถามแนวทางเหรียญเนี่ยเสนอมาผมก็เข้าไปดูนะครับดูแล้วน่าสนใจก็โอเคนะครับทำคลิปให้นะครับ ทำคลิปให้เนาะก็วันก่อนนะครับที่มีโอกาสขึ้นไปแถว เท่าไหร่เนี่ยกลับขึ้นไปแถว4เนาะ ก็เทลงมาหนักๆเลยนะก็ไม่เป็นไรนะใครดอยรอก็ดอยไปก่อนถือว่าถ้านับจากจุด สูงสุดมาต่ำสุดเนาะ จุดสูงสุดมาต่ำสุดนะครับ เขาบอกว่าเรายังอยู่แถวต่ำกว่า 50% ไม่มีวันดอยหรอกครับถือไปก่อนนะครับเขาเรียกว่าถือรอกำไรแล้วกันนะครับดอยรอกำไรนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยแถวแถว100เนี่ย เราไปรอขายนะครับเราไปรอขายนั่นเองนะครับ เราไปรอขายนั่นเองนะครับสำหรับ IMX นะครับในระยะยาวที่ของมาเป้ารับนะครับเป้ารับ เป้ารับเหรอครับ ตอนนี้ถือว่าลงมาต่ำมากนะ ถ้าไปดูเดี๋ยวไปดูว่า มันมีอะไรที่ อยู่ใน BTC บ้างนะครับ ที่ต่ำกว่านี้อีกเนาะ ขอไปดูนิดนึงนะไม่เคยไปดูนี่ ต่ำแล้วต่ำอีกแล้วนะครับ อาจจะไม่มีจุดที่จะให้ขายแล้วนะครับ ถือว่าเป็นต้นน้ำมากๆนะ ถ้าลงไปต่ออีกนะครับ เดี๋ยวนี้ จะลงไปต่อแค่ไหน กันนะครับ ถือว่าเป็นต้นน้ำแล้วล่ะครับสำหรับเนี่ย ได้ราคาต่ำนะ นี่นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้อีกก็เก็บอีกนะครับ เป็นเหรียญสะสมระยะยาวไปแล้วกันนะครับ ก็คล้ายๆกับคัพนั่นเองนะครับ ก็คือใครที่ชอบทรงแนวทางแบบนี้นะครับ <coughs> หาเหรียญมานะครับ หาเหรียญมาแล้วมาถามผมดูนะครับ ผมว่างเสร็จผมก็จะทำให้เลยนะครับ พอมองว่า IMX อนาคตสดใสนะครับนะ อนาคตสดใสก็คล้ายๆกาล่านะเนี่ย ทรงคล้ายๆกันนะครับเนี่ย เดี๋ยว ขากลับนะครับ เราลุ้นขากลับมากกว่าเนาะส่วนขาตรงเนี้ยนะอาจจะลงต่ออีกนิดนึงนะครับทำทรงขาขึ้นนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้เห็น 1.6 ละกันอ่ะ เผื่อให้นะเผื่อให้ เกิดสัญญาณซื้อนะครับ เนี่ยนะครับ เผื่อให้ครับ เป็นเบสิกนะครับในการตีเส้น trend line นะครับนี่ ให้ไหลลงมาแถว 46 แล้วขึ้นนะครับ ก็ 46,000พูดผิดนะครับ แถว 1.5 1.5 1.4 แล้วกันนะ 1.6 แล้วกันนะแถว 1.6 ปรับนิดนึง ปรับนิดนึง 1.6 นะครับ เป้าเนี่ย โอเคนะครับสำหรับ IMX ใครที่รอนะ ใครที่รอก็ลองดูตามแนวทางเนาะเป็นโซนรับที่ดูต่ำๆนะครับ เนาะลองดูนะครับ ก็ไปต่อกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ DOT นะครับนะ DOT time frame 4 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ยังไม่มีแนวต้านนะครับ เอาแต่แนวรับแล้วกัน ถือว่าลงมาต่ำมากนะครับ ขึ้นไปแถว 50 มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือลงมาเกินครึ่งนะครับ เกินครึ่ง ลงมาประมาณ 60% ได้นะครับ 70-80% ได้เนาะ 55 เนาะ ลงมาแถว 15 ได้เลยนะครับ ก็คือลงมาเยอะมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นต้นๆละ ใกล้จะจบ ขาลงเนาะก็กลายเป็นการรับของไปแล้วกันนะครับ ก็ต่ำสุดยังคงมองที่ 15.28 นะครับ 17 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือทำให้ก้อนที่รับของใหญ่กว่าตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ให้เก็บไปก่อนนะ ในช่วงนี้ดอทก็จะลงมาเก็บของกันนั่นเองนะครับ ถ้า BTC ลากลงอีกก็มีโอกาสได้ของถูกรอดูนะ ก็ที่มองไว้ต่ำสุดแถว 11 11.9 นะประมาณ 12 ดอลนะครับ ก็ลองดูว่า 12 ดอลจะมาไม่มา ถ้าไม่มาก็ 15.2 นะครับ และ 17.2.02 ละกันนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ข้างบนนี่ถือว่า แนวรับเยอะนะครับแนวต้านเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ ทรงคล้ายบิตคอยนะครับ ทรงคล้ายบิตคอยเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ ไม่พร้อมขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ย ก้อนเขาใหญ่กว่านะครับ ไหนจะเจอข้างบนอีกนะครับนะ ก็ให้เก็บของอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ แถวเนี้ยที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ แถว 17 15 และ 11 12 ดอลนะครับ ให้เก็บของเป็นก้อนกลุ่มก้อนใหญ่ก่อนพร้อมขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูทรงบิตคอยด้วยนะครับ ก็3เหรียญเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ใจเย็นนะครับ เป็นเหรียญที่เก็บเย็นไว้นะครับสำหรับสายถือยาวนะครับ ถือยาวก็คุ้มนะครับ เนาะอันนี้ก็เล่นสายยาวมา3เหรียญรวดนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันที่ผมจับมามัดรวมไว้นะครับ ถ้าเกิดใครมีเหรียญอะไรดีๆแนะนำนะครับเป็นเหรียญในทรงที่ถือยาวดีไหมถือยาวดีไหมเนี่ยเอามาแนะนำเลยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ เนาะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาหาเหรียญมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหลักๆก็ BTC นะครับ ที่เหลือก็มีคนขอมาทั้งนั้นนะครับ ที่ผมทำเนี่ยในตารางนี่คนขอมาทั้งนั้นนะครับ เนี่ย ผมไม่ไปดูมาส่วนตัวนะครับ เนี่ย ที่จริงก็จะดูแต่ BTC ตัวเดียวนะครับเอา เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็เจอกันใหม่นะครับ หลังจากกราฟเปลี่ยนเนาะครับผมสวัสดีครับ